แขมไปอึดไปจ้างคุเอ้าจ้างคุณเอ้า ขับเออยไปเลยไปนี่เนี่ยาขอุตสาห์ประกอบรายกาีม้เออมุงได้เนาะเรไวตแท้ขอุตากชดผู้หายก้หวยยองี่ยังนี่บอกให้อ่านน้าทุกนถ่สุกำลัถ่ายเอา หายของเพถ่งม้วนไปบุดีม้วนมากเปลี่ยนเฉียงเปลี่ยนไปเห็นบ้างอันบ้างกันของหลีนหลายเลยเบิ่งเงาสไลเดอพ์คน้นค่น ใส่ปลาหมึกทานปลากินปลาหมึกไม่กินข้าวกับอะไรนะลูกกินข้าวกับอะไรนะกินปลาหมึกแล้วก็อะไรอีกต้มปลาปลาปลาอร่อยไหมลูกอร่อยไหมอร่อยข้าวก็บหมูหัวมิตรหมึกไล่ลูกพ่อตื่นไหม

ข <Indonesia> ึ้นตะกรุดหัวมองแป้นล่ะลูกหมูเป็ดมาเก็บไฟหน่อยไหเก็บไฟกันบ๊วยหมูหมูอีกมาเกันนะอีกเขาเขาไ้่เไยเห็นแงหมูใาอพู่รู้จัก่นละคอยนี่จะลมมาได้โอ้มมือไหนลมแล้วจ้หัวเละพอดีแล้วจอา

嗯，我吃。 ตั้งสีั้งีเก็บปอนะัเก็บังฉี้ยตังีน้ยนี่น้อนยขาหนูไปเก็บเกลอเนะองม้่หน้าฮัลโห Jadi, salah cari Nusai. คใครชื่อเด็กหญิงศิริสกุลยกมือขึ้นใครชื่อเด็กหญิงศิริสกุลยกมือขึ้นไม่น่ายกแบบนี้คุบีมบ้าดุวนู้นวะซชื่ออุิมคุอิมเนี่ย

พี่เมาเอ๊ะเมาตายนอนหมอนนี่นอนหมอนจิงเรอจิงลูกอ๊ะออมากะโดดมาจะนอนขวางกลางออกมาใส่องเดียวออมาลบเดียวเี่ยวิเอ้กกับบนอนแหละผมลอมือบอนอนใช่หามาหนอนมนนี่ะเออมานุ่ม่ดีเลย สีนังนะสีนังนอนทางนะทางบ้านตรงนู้นสีดำอันนั้นเป็นสีขาวอ่ะเบื้องลึกสีนะนี่นี่สีอะไรนี่สีอะไรนี่บอกแม่หน่อยสีอะไรลอกสีเหลืองสีอะไรนะสีเอะไรนะมองมองข้างหลังนะอือแล้วสีเหลืองบอกแม่ของนุ่นนิ่เด้อสี่ไงนี่ตรงเอ้ยอ่ะอยู่ที่นี่ บไอ้่านสีส้มเห็นไหมพี่อุ๋มพูดถูกเลยสีส้มนี่สีอะไรลูกสีชมนี่สีอะไรพี่อุ๋มนี่สีอะไรสีแดงสีแดงสีม่วงอันนี้สีอะไรสีม่วงแล้วยากอะไรพี่อุ๋มไหนสีม่วงแล้วลูกสีเขียวอันนี้สีชมพู แบบนึงนนุ่นนสีชยสีเหลืองสีเหลืองอืมาสามูมันก็ได้ครัิมาทำไมน่สีเหไ่ายแม่สีเหลืองไปทีน้องนุ่นได้เตรดยมมาตรงนุ่นนะสีเหลืงนี่งตรงนุ่นอยู่เฉยเลยค่กินเนะ่วงอหากินเนี้ยหากินหากินรนุ่นอตรงนู้น Saka oh. mga umuwi pala, ka umuwi. Gamot, ganyan po ang pano Yun ang hindi siya.